สวัสดีครับ นี่คือ insight News หมอปลายผ่าดวงบันเทิงไทย ปีหน้าแอฟนนกุลยังเจออุปสรรคอีกหลายระลอก หมอปลายพลายกระซิบ ทักดวงบันเทิงไทยปีหน้าขาขึ้น เตรียมเฮมีข่าวดีหลายคู่ แอฟนนกุลยังเจออุปสรรคอีกหลายระลอก ลิซ่าประกาศเปิดตัวคบชัดเจน ต้อนรับเดือนธันวาคม ผ่านเรื่องมูเรื่องดวงแม่นๆ กับแม่หมอคนดังในรายการ ทัวร์มาลง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17:05 น.ทางช่องโมโน 29 ล่าสุดในวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ นำทีมโดย 3 พิธีกรปากเผ็ดเบอร์แรง พจน์อานนท์ เพชรจา วิเชียร กุศลมโนชัย และสานิ นิภาพร ทิติธนาการ ต้อนรับเดือนธันวาคมด้วยความเฮงความปังกับหมอปลาย นวราชาพินิจโรคากร หรือหมอปลายพลายกระซิบ ไม่รอช้าพิธีกรพจน์ถามตรงท่านยมมายังไง เขาเป็นใคร หมอปลายแชร์ว่า ท่านจะคอยกระซิบพูดคุยอยู่บางเวลา เป็นเสียงผู้ชายวัยผู้ใหญ่ประมาณ 40 กว่าๆสารภาพตามตรงเลยว่า เคยพยายามดูดวงให้ตัวเอง ท่านบอกช่างมันเถอะเดี๋ยวถึงเวลาก็ไปตามที่กำหนด ข้ามไปทักคนวงการบันเทิงไทย ปีหน้าจะเป็นขาขึ้นในหลายๆราย ล่าสุดที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตมาอย่างใบเตย สุธีวรรณกุญยชร หรือใบเตยอาสยาม โดยแม่หมอก็ดูดวงการงานให้ ช่วงนี้ถึงปีใหม่จะมีงานเข้าเยอะ แต่พอเข้าเดือนเกิด ทุกอย่างจะกลับมาให้แก้ไขเรื่องเดิม ถึงเดือนเกิดแล้วจะต้องไปฝ่าฟันคดีต่อสู้ให้จบอีกเหมือนเดิม การเงินหดลงเยอะ ปีหน้ามีเรื่องอะไรมาให้สะดุดเยอะ ต้องจ่ายค่าอะไรที่ค้างไว้เพื่อให้ชีวิตโล่ง อีกหนึ่งรายเช่นกันสำหรับนักแสดงสาวพิงกี้ สาวิกาชัยเดช ทำนายดวงว่าดวงดีขึ้นเยอะ และจะดีจนถึงอายุ 40 ปี การงานการเงินเข้ามาเต็มที ความรักก็มาเป็นตัวเป็นตน แต่ไม่ค่อยอยากเปิดตัวเท่าไหร่ ไปดูคู่หวานที่สังคมจับตามองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ส่วนตัวหมอปลายค่อนข้างเชียร์มาก หลังจากดูดวงก็พบว่าคู่นี้ส่งเสริมกันดี เชียร์สุดใจค่ะ แต่มีอุปสรรคแน่นอน มีหลายระลอกด้วย แต่เขาสองคนจะมั่นคงจริงใจต่อกัน เสียงจากคนข้างนอกจะพูดว่าอะไรก็ให้ปล่อยไป ไม่ตกกระแสขอข้ามไปดูฝั่งนางงามสาวฮอตอย่างแอนโทเนียโพซิลในเรื่องของความรัก ปีหน้าทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงจะได้อย่างเสียอย่าง ถึงจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องเสียของที่รักที่สุดไปเช่นกัน ถึงคิวศิลปินเกาหลีเบอร์หนึ่งของไทยอย่างลิซ่า แม่หมอก็ไม่พลาด แวะวิเคราะห์ดวงคู่ดวงความรักให้ฟัง พร้อมกับข่าวดี จะมีการประกาศจริงๆ ช่วงลิซ่าอายุ 28 เข้า 29 ปี ประกาศว่าคบกันชัดเจน ยอมรับเป็นตัวเป็นตน ยอมรับว่าวงการบันเทิงไทยปีหน้าข่าวดีเยอะ ได้ไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศ ดาราประสบความสำเร็จเยอะ โกอินเตอร์เป็นเรื่องเป็นราว ที่สำคัญ คนจะมีลูกกันเยอะขึ้นเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ